เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนี ชาแนลแล้วก็รัชนีมาแชร์นะคะ มาถึงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
สาธุสาธุ โอ้ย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 หัวแตก รับ
เอ้ยนอนเนี่ยโอเค
ไม่บอก
ถามเลขยังเราบอก
บ่ฮู้เรื่อง
ถามเลขยัง
ถามแล้ว
ถามอะไรเนี่ยให้บอกไง
พูดภาษาอะไรไม่รู้ที่นี่
ภาษาพญานาคหรือเปล่า
มันหมองมันก็ได้ เอากระเป๋า
มาไม่ทันค่ะ พอมาถึงปุ๊บนอนเลย ไม่ได้ไม่ได้เอามีปากกาแล้วจะจดเลขหรือเปล่าออกแล้ว
โอ้ยไม่ได้ตัวเลขปู่เลย
ลูกหลานก็บ่รู้เรื่องเลย เว้าบ่ฮู้เรื่อง
จำได้บ่ว่าปู่บอกอย่างมัน จำได้ไหมยาย
เพื่อหยัง
จำได้ไหมแม่
ไปวางไหน บ่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
บอกเลยไง
ไปฮอดไส ฮะ ลงฮอดไส ฮู้เรื่องบ่ ไม่รู้ คือถูก เอาถูกไปจุด ถูกเจ้าอยู่ไสต้อง ว่าเราว่าปู่สิบอกก็บ่บอก ลูกหลานก็ฟังบ่ฮู้ภาษานำ ว่าอีหยัง บ่ ถูกข่อยคือเป็นสิ่ง ใส่ถูกจะเอาไปจุดไป มันเอาไปจุดหันไป
เนาะเออนี่ไง แม่ก็จะจุดเลขทูบละนี่แกจุดทูบละนี่ทูบตัวเลข
ฮะ
นี่
ปักไว้กับลูกมะพร้าวนี่เลยครับ
แกจะจุดทูบละ
ไหว้เมื่อวานนี้
ไปจุดมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขทูบกับคุณแม่ท่านนี้นะคะ
เอาเทียนไต่มาให้
ว่าจะได้ตัวไหนเอ่ย เมื่อกี้นี้องค์ลง
จันบอก แต่นาสิบอกแค่สามตัวเนี่ยปูก็ได้
นี่ไงรอเลขทูบเดี๋ยวรอเลขทูบเพื่อจะได้จัก3ตัว
ที่อยู่ในถ้ำก็เท่านึงแล้ว
น่ะ
ที่นี่ ตา
ปูใหญ่เหรอ
อ๋อได้ทำอะไรจ้ะ
อยู่ในถ้ำที่แรกนะถ้ำที่องค์ขาวๆนั่ง
จ้ะ อืม
เกือบแล้ว ปูยังน้อมาดูหัน
จะจุดธูป
ตัวนั่นกะ
ค่ะ
ไปฟัง เสียบ
นั่นไปเสียบมะพร้าวเสียบ หมักอันนั้นก็ใหญ่นั่น
ทุกคนเขาขอปู่นะ มักแอปเปิ้ลนะ รู้ยังไง เอาหมักแอปเปิ้ลนะ กดขายลูกหลานเด้อปู
อ่ะเราลุ้นเลขธูปกับคุณแม่ต่อ
มาแต่ไกล
โดนดันมาหาปูกับออกแนวเดียวนี่ล่ะ
ตั้งอกตั้งใจมาดิ
มาจากไหนกันจ้ะเนี่ย
มาจากเครื่องในจ้ะ
จังหวัด
อุบล
อุบลอ๋อ
นะ
<laughs> มาจากอุบลอุบล
ออกบ้านมาแต่ตี 3หลงทางกับพวกนั่นในปูนเมื่อน้ำเมื่อตรงเด้อปูเลย
ใช่ ถ้า search GPS มาตำหนักเนี่ยหลงแท้ ต้อง search มาอำเภอนามนแล้วก็คอย มาต่อมาตำหนัก
ไฟมันจะไหม้ไหมเนี่ย
เพิ่นได้เดือนที่แล้ว
อืม รอบที่แล้วจุดธูป
แม่นค่ะ
หลังหวยออกแต่ไม่ได้778เลขท้าย 3 ตัว
ออกมือจุดมือ
ออกจุดมือออก
หวยออกนั่นล่ะแต่ว่ามันหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
อ๋อ อ๋อถ้าได้ลอตเตอรี่ก็จะได้เลขท้าย3 ตัวเนาะ
ที่จริงไปมาบักไก่เลยพุ่นไปฮอดพังโคนฮอดไสพุ่นแต่ว่าธูปนั่นบ่จุด
778 เนี่ย
บาดมือแรกสิออกมาจุดอยู่เฮียน
อืม แต่ว่าจะเห็นกันเองไม่ <laughs> แพ้กัน
ไม่ได้ไปอะไรเลยเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย 778
โอ้ 778 3ตัวเนาะถ้าได้ลอตเตอรี่ก็
3ตัวท้าย
พอเลขออกมาแล้วก็เอ้ยสลบ
ตลอด
จังว่ามาเที่ยวนี่จุดกับนี่เลยขอกับปูเลย
อืมโอเค
ขอไปจุดบ้านแล้วขออยู่นี่จุดอยู่นี่
จะได้หาลอตเตอรี่ทัน
ค่ะ จุดแล้ว เรียบร้อยแล้วนั่นในกระถางนั่น
อืม
จังว่ากลับออกไปนี่ไปหา
อ่ะตัวเลขเริ่มออกมาแล้วแต่ยังไม่ค่อยชัดเลยว่าคือเลขอะไรเอ่ย จริงๆนี่ธูปเหมือนจะแตกเลยดูเถอะดูเถอะ เอ๊ะมันจะแตกผ่ากลางไอ้ธูป เลขไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ย FC มันธูปจะแตกเลยอะธูปแตกส่วนมากจะเข้านะส่วนมากนะ ธูปแตกจริง
แตก
น่าจะแตกอะ
ที่นี่เลย
ข้างบนนั้นมันอุ้ยลิบ
เดี๋ยวเห็น
มันลิบมาดูมาลิบมาดูแต่มันจะแตกซะก่อน
นี่ดูผ่านนี้ก็ได้นี่
เรียกให้เจ้าของมาดูก่อน
เดี๋ยวบ่เห็น
มันจะแตกนะเนี่ย
ดูผ่านโทรศัพท์นี่ก็ได้ครับ
แตกแล้ว
เออ กลัวพอตัวสุดท้ายแล้วมันจะแตกโป๊ะลงมาน่ะ ดูเอาดูเอาดูเอาไว้ก่อนเจ้าของ
มันอันนี้
เนี่ยตั้งกล้องไว้เลยเด้
เดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้แตกแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่น
เห็นได้แต่17
17บ่
แม่น
ข้างบนหนึ่งเหรอ แล้วแต่สายตาเนาะ มันแบบ
โทรศัพท์ก็ชัดๆเนาะ
ไม่ค่อยชัด
แสงอ่ะย้อนแสง
จะเป็น0หรือเป็น9เนี่ย
เออ
หรือจะเป็น8
8ไม่ใช่8ต้องยาวหน่อยหรือไม่แน่
เอาไม่แน่มันหัวกลมๆมันเนี่ย
โอ้แล้วธูปแตกด้วยนั่นแถวนี้แตกผ่ากลางเลย
ดูผ่านกล้องมันจะเป็น8หรอ
กล้องนี่แหละ
ฉันว่าน่าจะ8ว่ะ คนอะไรไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอันนี้
แม่เห็นไม่ได้อะไร
เอาละหลายๆคนลุ้น9จะเป็น9หรือจะเป็นเลขอะไรเอ่ย
น่าจะเป็น8
เนาะโอ้มันแบบ
2ก็เนาะไม่2ไม่ใช่เนาะ
มันยักษ์ลง
มีโอกาสเนาะเพราะมันวนไปข้างในเนาะ ไม่2
ข้างบนนี่ตีเป็น1 1 1
น่าจะ8
1 1อะไรสักอย่าง
บอกเยอะเลย8ก่อน
คิดว่าน่าจะ
คิดว่าน่าจะ8
เพราะว่าข้างบน
8
ตัวของเทิงก็บ่ชัด
ข้างบนมันอย่างไร
มันเฉียงเนาะมันแบบเหมือน
918
เป็น918อ่ะ
ตรงกันคิดว่า
9 918 018 118
เอ้า
แล้วแต่ดวงของแต่ละคน แต่ข้างบนไม่ชัดเนาะ
8นะชัด
แผ่นี้ชัดอยู่เนาะ ระวังมันจะแตกเอาโทรศัพท์มาถ่าย
คือว่าชัด
ถ่ายข้างบนไม่ต้องถ่ายผ่านกล้องถ่ายถ่าย
เอาถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวมันจะแตกก่อน
ตัวสุดท้าย
ขยายไม่ได้อีก
ชัดแจ๋ว
บีบออกสิลูก
แล้วแต่สายตานะตัวข้างบนไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่18เนี่ยชัดมากเลยนะ
ไหน
ไม่ไปเหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยแตกจริง นั่นๆกำลัง
ไหนล่ะ
เนาะเริ่มห่างแล้ว ถ้ามันแตกตรงกลาง8จะเป็น13เลยโอ้หลายตัวหลายตัวจัด
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
หลายตัวจัด
918
เอออุ้ยแตกจริงเนาะกำลัง
โอ้อะไรครับ918บอก มาแล้วเด้อครับ
เห็นตัวใดใครเห็นตัวใดบอกเนี่ย
81มาแน่เนี่ยแต่ข้างบนนี่โอ้โห
ข้างบนไม่ชัด
บนไม่ชัด
แล้วอีกอย่างธูปแตกอีกต่างหากมันก็เลยดูไม่ออกเลย
77
คลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ